รองนายกรัฐมนตรีเกาะติดโครงการน้ำสั่งเร่งรัดดำเนินโครงการให้แล้วเสร็จเพื่อลดผลกระทบเรื่องปัญหาน้ำให้กับชาวปทุมธานีในระยะยาวพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติติดตามสถานการณ์น้ำทั้งระบบที่จังหวัดปทุมธานี เนื่องจากจังหวัดปทุมธานีเป็นพื้นที่สำคัญที่เป็นรอยต่อของกรุงเทพมหานคร การวางแผนแก้ไขปัญหาต้องเร่งดำเนินการอย่างบูรณาการทั้งการระบายน้ำการเตรียมความพร้อมเครื่องมืออุปกรณ์ระบายน้ำให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานตลอดเวลา ตลอดจนการแก้ไขปัญหาสิ่งกีดขวางทางน้ำให้สามารถระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วควบคู่ไปกับการเตรียมแผนเผชิญเหตุรองรับภัยพิบัติพร้อมช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงที
เราก็ดำเนินการแก้ไขไปได้ส่วนหนึ่งแต่ในเรื่องของน้ำแล้งคงจะยังไม่มีหรือมีไม่มีน้ำแล้งเพราะว่าพื้นที่การเกษตรถึงแม้น้ำจะแล้งยังไงพื้นที่การเกษตรของ จังหวัดปทุมธานีก็สามารถดำเนินการได้